ถ้าพี่ได้ตื่นมาเห็นหน้าเพนทุกเช้าก็คงจะดีนะ
เจอหน้ากันทุกวันเบื่อตาย
เริ่มต้นเปิดประเดิมปีนี้กันด้วยละครลิเกหมอลำเรื่องราวความรักระหว่างลูกสาวคณะลิเกกับลูกชายคณะหมอลำแต่ต้องเจอกับอุปสรรคใหญ่เมื่อพ่อแม่ไม่ปลื้มและไม่สนับสนุน
บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามยุ่งกับพวกมัน
ทำไมถึงห้ามยุ่งอ่ะ
นำแสดงโดยเต๋าเศรษฐพงศ์เสียงเสียงพรสวงเสริมทัพความสนุกโดยทัพนักแสดงอย่างมอสปฏิภาณนุกสุธิดาฝนธนสุนทรลำไยไหทองคำร่วมด้วยลิเกเงินล้านแบงค์สอนรามและแป้งมิตรชัย
เลิกบ้าสักทีเถอะเป็นพี่น้องกันมาทะเลาะกันเพราะผู้ชายคนเดียว
แกคิดว่ามันมีปัญญาจะใช้หนี้ฉันก็จะยอมให้แกแต่งงานกัน
ผมจะทำให้ได้
โอ้ยได้นะบ่ได้ย่านถึงงูความจริงบ่เป็นจริงดอกนะ
สานฝันพลังจิ้นด้วยคู่ขวัญไผ่พงศธรและต่ายอรทัยในละครดั่งธรณีที่จะมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวที่ต้องเป็นแพะรับบาปร่วมด้วยนิววงศกรเตียวหุยเพชรปรัชญาเบลนิพาดาทีมคุณากรและฟิล์มฉัตรดาว
คุณจะให้ผมเชื่อว่าดาวหวันเป็นชู้กับป๊าผมจริงๆจนทำให้ในทศไม่พอใจแล้วยิงป๊าผมตายอย่างนั้นเหรอครับ คุณจะให้ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆเหรอ
พ่อเราแบบถูกฆาตกรรมอะไรเงี้ยครับซึ่งคนทำเนี่ยก็เป็นคนใกล้ตัวอีกทำให้รู้สึกว่าตกลงเราไว้ใจใครได้บ้างอะไรเงี้ยมีแค่นางเอกกับฝั่งนักร้องเนี่ยเป็นเป็นฝั่งที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจเขาพึ่งพาเขาได้เลยผมว่ายิ่งนานไปยิ่งผูกแน่นขึ้นเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆนะ
เท่าแก่ มึงฆ่าพี่
พ่อหนูไม่เคยฆ่าใคร
พวกเราสองคนเป็นแพะ
เจ้าจงตั้งใจหามณีนพรัตน์ทั้งเก้าให้พบเพราะเข็มอักษรเป็นความหวังเดียวของพ่อกับแม่
ภูลังกาจะพาคุณผู้ชมนั้นออกเดินทางตามหามณีนพรัตน์ของวิเศษณดินแดนลึกลับไปกับเพชรโบราณินและพิงพิงนิชารวมด้วยนักแสดงอีกเพียบที่จะมาผจญภัยในภารกิจสุดอันตราย
เต็มใจที่จะใช้ร่างกายของผมรวบรวมมณีนพรัตน์ทั้งเก้าเพื่อคนที่ผมรัก
ความพิเศษของตัวละครตัวนี้คือพ่อแม่ของเราอ่ะเป็นอินทรีแล้วก็งูแต่สองสายพันธุ์นี้ก็คือเป็นเป็นสายเลือดต้องคำสาปนะคะเขาจะมีอายุได้แค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเราจะต้องไปช่วยพ่อแม่ของเราและช่วยเมืองบางบทก่อนที่เราจะตายซึ่งตอนที่เราไปช่วยเนี่ยเราอายุ ยี่สิบ กว่าๆแล้วด้วย
เราเองก็อยากจะตามหาพ่อในเมืองบางบทเราก็เลยตกลงกับเขาว่าเราจะช่วยเขาเป็นมนุษย์ครึ่งช้างคือเราจะมีพลังเหมือนช้างแรงเยอะแต่ข้อจำกัดที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ปกติเนี่ยคือแหวนวงนี้
ต่อด้วยนักตบบ้านโคกปัง เตรียมพบกับทีมวอลเลย์บอลสุดปัง ที่จะมากอบกู้โรงเรียนบ้านโคกปังที่กำลังจะถูกปิดให้พ้นวิกฤตรวมภารกิจกอบกู้ครั้งนี้ไปกับแท่งศักดิ์สิทธิ์หนูเล็กทิตินันก้องวิทยา จีจี้ณัฐกุล รัศมีแข และอินเตอร์เรื่องระดา
ลูกตบสายฟ้า